มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขนลุกกันทั้งงาน บอล เชิญยิ้มได้โพสต์ภาพโรเบิร์ตสายควัน ยืนยิ้มขอบคุณค่ะ การจากไปของโรเบิร์ตสายควันสร้างความเสียใจให้กับคนใกล้ชิด ภรรยา ลูกๆ เพื่อนสนิทและญาติอย่างมากนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้มีกำหนดจัดพิธีฌาปนกิจขึ้นณที่วัดสุทธิสะอาดนิมิตใหม่ สามสิบเอ็ด โดยภายในงานนะคะมีแฟนๆที่รักโรเบิร์ตสายควันมาร่วมส่งกันเป็นจำนวนมากจนแน่นวัดค่ะ และล่าสุดนะคะเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาบอล เชิญยิ้มได้โพสต์ภาพชวนขนลุกนะคะ ซึ่งเป็นภาพถ่ายในพิธีฌาปนกิจโรเบิร์ตสายควัน พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าใช่พี่ไหม หลับให้สบายเนอะโดยในภาพนั้นมีเงาดำคล้ายคนนั่งยิ้มอยู่บนเมรุลอยนะคะ และคนที่เห็นต่างแชร์พร้อมกับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ โดยบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับโรเบิร์ตสายควัน เหมือนกำลังมาลาทุกคน พร้อมกับยิ้มขอบคุณที่เห็นคนรักเขาเยอะมากขนาดนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ